ล้มผิดแผนผิดเป้าหมายไปนิดหนึ่งครับ ต้นแคนาของผมครับ ตอนแรกผมจะให้ล้มไปทางต้นมะขามนู้นครับ เอาเชือกดึงไว้ แต่ว่าผิดเป้าหมายครับ ผิดแผนไปหน่อยครับ ล้มไปทางต้นกล้วยครับ ยอดกล้วยหักไปเรียบร้อยครับหนึ่งยอด นี่ครับร่องรอยความเสียหาย <laughs> แล้วก็มีดีไม่โดนต้นขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็กตรงนี้ครับ ที่มีดอกสลิดเลื้อยขึ้นไป ล้มทับต้นกะเพราป่าผมครับ อยู่ไหนไม่รู้ครับ นี่ครับ ดีไม่หักครับ นี่ครับต้นกะเพราป่า ใบมันจะหอมครับ ผมชอบครับ เวลาเอาไปผัดกะเพราครับ แดดเริ่มแรงแล้วครับ 2 โมงกว่าๆครับ กิ่งนี้ เดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังครับ สาเหตุที่ผมต้องมาตัดต้นแคนาตรงนี้ก็เพราะว่าผมไม่อยากให้สูงครับ แล้วก็ต้นเขาเอนครับ เอนหลบต้นมะขาม แล้วก็หลบกอไผ่ครับ เอนมาทางบ่อรกๆของผมนี่แหละครับ ผมยังไม่ได้จัดการให้สะอาดสะอ้านเลยครับ <laughs> กลัวล้มครับ ถ้าต้นสูงเกินผมก็เลยมาตัด กะว่าจะให้เตี้ยๆครับ เดี๋ยวก็แตกครับ แคนาเป็นต้นไม้ที่ทนครับ ตัดเดี๋ยวก็แตกใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัดเป็นพุ่มเตี้ยๆครับ กิ่งนี้ก็ต้องเอาออกครับ แต่ว่าตอนนี้พอก่อนครับ เพราะว่าเริ่มหมดแรงแล้วครับ <laughs> นี่ครับ เครื่องมือตัดต้นไม้ผมครับ มีมีดอิโต้ เข้าสนิมแล้วก็เลื่อยทู่ๆอันหนึ่งครับ ก็ให้นอนไว้ตรงนี้ก่อนครับ กิ่งที่หักลงมา เพราะว่า เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลัง แดดร้อน หมดแรง ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับ ข้าวเช้าครับ ในบ่อรกๆผมก็ยังมีดอกบัวครับ สีชมพู สวยงามครับ ไม่ได้เติมน้ำนานครับ สงสัยจะซึมครับ น้ำพร่องน้ำแห้งลงไปเยอะครับ ข้างล่างก็มีแต่จอกแต่แหนครับ ก็ไม่รู้มีตัวอะไรมั่งอยู่ข้างล่างครับ ผมก็ไม่กล้าเดินลุย ไม่กล้าเอามือล้วงลงไปครับ เพราะว่ากลัวครับ กลัวไอ้พวกอะไรที่เป็นตัวยาวๆไม่มีขาครับ <laughs> เลื้อยอยู่ตามข้างล่างครับ เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาทำความสะอาดครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำผมยังไม่ได้รื้อ ยังไม่เอาดิน ยังไม่ได้เอาขี้โคลนออกเลยครับ กะว่าจะล้างแล้วก็อาจจะหาผ้ายางพลาสติกครับมาคลุมใหม่ครับ มาปูอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อที่จะไม่ให้รั่วครับ แล้วก็เอาน้ำใส่ จะได้สวยๆครับ ก็โครงการในหัวสมองครับ ในวันข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนครับ ค่อยๆทำไปครับ ต้นแคนา ตัดไปเรียบร้อยครับ ปล่อยให้โตกว่านี้เดี๋ยวตัดยากครับ ก็เลยต้องรีบมาตัดตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ แค่นี้ก็ทำเอาหอบเหมือนกันครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศตอนใกล้ๆเที่ยงครับ 11 โมงกว่าๆครับ ของวันเสาร์ที่ 22 เดือนมีนาคม 2568 ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็แสงแดดอบอุ่นร้อนแรงมากครับ แต่ว่าผมก็ยังอยู่ในสวนครับ หลังจากที่ไปกินข้าวกินน้ำมาเรียบร้อยครับ หลังจากที่ตัดต้นแคนาลงไปหนึ่งกิ่งครับ สบายที่สุดก็คือไก่ครับ ตอนนี้กำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารครับ ตามธรรมชาติของไก่ครับ เขี่ยจนเป็นหลุมไปแล้วครับ ดินตรงนี้มันชื้นๆครับ ผมเอาน้ำมารดตรงโคนต้นมะม่วงครับ ไก่ก็เลยมาเขี่ยเลยครับ เขี่ยจนจะทะลุคอกทะลุกรงไปแล้วครับ ขันดีจริงๆ <laughs> อาหารก็ให้ครับ ทั้งข้าวปลายข้าว ทั้งข้าวเปลือกครับ ทั้งรำครับ แต่ว่าเขาก็กินนิดๆหน่อยๆครับ ชอบเขี่ยมากกว่าครับ ชอบคุ้ยเขี่ยหากินตามธรรมชาติมากกว่าครับ น่าจะหากินไส้เดือนกินหนอนครับ เดี๋ยวจะแอบเข้ามาดู ห้องนอนไก่ครับ ว่ามีไข่หรือเปล่า เจอมูลไก่ก่อน <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ไข่แล้ว 5 ใบแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆมาทยอยเก็บไปกินครับ ยังไม่อยากให้ฟักครับ เพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงไก่เยอะๆครับ คอกไก่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะครับ มีต้นกล้วย ต้นฝรั่ง ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นพะยูงครับ ก็เลยเป็นร่มเงาให้ไก่อยู่แบบสบายๆครับ มีที่หลบแดดหลบร้อนครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งหลบแดดอยู่ตรงใต้ต้นยอครับ <laughs> นึกนานจริงๆ จะพูดว่าเป็นต้นมะกอก แล้วก็ข้างล่างนี่ครับ ต้นพริกในกระถางที่ผมมาตัดยอดไว้ครับ ตัดไว้นานแค่ไหนแล้ว น่าจะประมาณอาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์เนี่ยแหละครับ ผมก็จำไม่ได้เลยครับ ก็เริ่มจะแตกยอดแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ครับ เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนครับ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นครับ พริกตรงนี้ก็ใบเดี๋ยวก็เขียว เดี๋ยวก็เหลืองครับ เวลาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปก็เขียวครับบางที พอนานๆเข้าก็เหลืองครับ อาจจะขาดสารอาหารครับ ผมสังเกตเห็นว่าตรงนี้มีเหมือนต้นยอครับ ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็เดี๋ยวจะย้ายไปปลูก เดี๋ยวผมต้องดูว่าใช่ต้นยอป่ะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรมั้งครับ อันนี้น่าจะเป็นพริกครับ ที่เม็ดร่นลงมาครับ จากต้น แล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรครับ ดูไม่ออกครับ ต้องรอให้ใบโตกว่านี้ครับ จะได้รู้ครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นต้นสะแกครับ ถอนทิ้งไปเลยครับ ดอกต้อยติ่งหรือว่าดอกเทพประทานพรผมปลูกไว้เยอะแยะครับ ปลูกไว้นานแล้วครับ เต็มสวนแล้วครับ พอหลังๆเริ่มรกครับ ก็รื้อทิ้งครับ ขุดทิ้ง ตอนนี้ก็เหลือไว้เป็นหย่อมๆครับ ก็กะว่าจะหาที่ปลูกที่มันไม่ต้องกระจายออกไปเต็มสวนครับ ก็คือหาที่เฉพาะครับ อาจจะปลูกในรองยางรถยนต์ เอ้ย ในล้อยางรถยนต์ที่ตัดขอบครับ เพื่อไม่ให้แผ่ออกไปเป็นบริเวณกว้างครับ จำกัดเนื้อที่ครับ จะได้สวยๆครับ กำลังนึกอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็คือเหลือพันธุ์ไหมครับ เพราะว่าปลูกง่ายครับ แค่เอาตัดกิ่งไปเสียบรดน้ำก็งอกเลยครับ แต่ว่าเขาจะมีไหลครับ ไหลมุดเลื้อยไปตามดินครับ ข้อเสียก็คืออย่างนี้แหละครับ ก็คือถ้าปลูกไม่จำกัดเนื้อที่ก็จะลามไปเรื่อยครับ กลายเป็นว่า รกขึ้นมาซะงั้นครับ <laughs> ตอนนี้ในสวนผมมีสามสีครับ สีม่วงนี้จะเยอะครับ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็สีชมพูครับ ผมก็ปลูกกระจัดกระจายไปครับ ยังไม่ได้มีเวลามารวบรวมปลูกเป็นแถวเป็นแนวให้สวยๆครับ ไก่เขาจะมายืนมองครับว่าผมเดินเข้ามาทำอะไร บางทีเหมือนกับว่าพอผมถือใบไม้ ถือต้นหญ้ามา เขาก็จะมาคอยรอครับ ว่าผมจะโยนให้เขาไหม เดี๋ยวผมจะลองเด็ดต้นผักขมครับ นี่ครับที่อยู่ตามพื้น เอาไปโยนให้เขากิน ให้เขากินครับ นี่ครับมายืนรอแล้วครับ ลองโยนให้ เขาก็จะจิกกินครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็กินไม่เยอะครับ จิกแค่ใบสองใบ จริงๆแล้วมันต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เขาครับ ผสมอาหารเขาก็จะกินประมาณนั้นครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยหั่นแบบนั้นครับ ส่วนมากก็โยนให้ทั้งต้นแบบนี้เลยครับ เขาก็จะจิกกิน เหมือนเสริมวิตามินครับ นี่ครับ เขาก็มองว่า ผมทำอะไรในสวน เดินวนไปวนมาแล้วก็พูดอยู่คนเดียวครับ <laughs> ผมก็เดินอยู่ในร่มนี่แหละครับ ในใต้ร่มต้นสักครับ ใบก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ไม่ร้อนครับ แดด ถึงจะมีแสงแดดแต่ก็ไม่ร้อนครับ แค่จะพรางให้แสงแดดเบาบางลงบ้างครับ คือไม่ให้เราโดนแดดแบบเต็มๆครับ มันก็จะมีความเย็นอยู่ครับ ผมก็เลยทนอยู่ได้ครับ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ 11 โมงครึ่ง 11 โมง 30 นาทีครับ นี่ครับ บวบเหลี่ยมผมมันได้กินไปแค่สองลูกเองครับ หลังจากนั้นมาก็พอมีลูกก็จะเหลืองครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นหนอน เป็นโรคประจำตัวครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้สาเหตุครับ นี่ครับ พอโตประมาณนี้ก็จะเริ่มเหลืองครับ ก็คงไม่ได้กินเลยครับ ก็ต้องทำใจ เดี๋ยวก็อาจจะสักพักครับ ถ้าเกิดไม่มีลูกที่สามารถโตขึ้นมาให้เรากินได้ก็คงต้องทำใจครับ ต้องโละออกครับ หาต้นอย่างอื่นมาปลูกครับ แต่ว่ามะระขี้นกครับ ตรงนี้ก็ยังกินได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ ชอบกินครับ กินจะกรอบๆครับ กินกับน้ำพริก บางคนไม่ชอบขมก็อาจจะไม่ชอบกินครับ มะระขี้นกครับ ต้นแคผมกำลังแตกกอแตกกิ่งเลยครับ ตอนนี้แตกพุ่มครับ <laughs> แตกกอแตกกิ่งแตกพุ่ม นี่ครับดอก เก็บไปกินไม่ทันแล้วครับ ก็คือเก็บแทบทุกวันครับ ก็ยังออกมาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เขากำลังระดมออกดอกครับ หลังจากที่ว่างเว้นมานานครับ นี่ครับ สีขาวก็มีดอกครับ ทั้งบานทั้งตูมครับ ก็กินประมาณนี้ครับ จะอร่อยครับ เอาไปลวกครับ ถ้าบานแล้วก็เหมือนเนื้อเขาจะไม่นุ่มครับ นี่ครับต้นนี้ดอกแคขาว แตกพุ่มเยอะเลยครับ จริงๆแล้ววันนี้ที่ผมเดินอยู่แถวนี้ก็คือ ผมกำลังจะมาทำกองใบไม้ตรงนี้ให้เรียบลงครับ ผมจะรื้อ ก็ยังนึกอยู่ครับว่าจะทำยังไง รื้อให้ราบลงกว่านี้ครับ ให้เตี้ยลงครับ ก็คือทำยังไง ก็คือดึงกระจายเอาครับ เพื่อที่เขาจะได้แห้งๆ จะได้กรอบๆ จะได้เอาไปวางตามโคนต้นไม้ครับ เป็นปุ๋ยครับ ตอนนี้เป็นกองหนาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ดูแล้วก็ไม่สวยงามครับ ทำให้สวนรกครับ ไก่ก็ยังยืนมองอยู่ครับว่าผมทำอะไร <laughs> นี่ครับผมมาหมักดินไว้ตรงนี้ครับ หมักแกลบ หมักไว้ 3 ล้อยางรถยนต์ครับ เตยหอมอยู่ตรงนี้ ถุงนี้ผมเอามาวางปิดหญ้าไว้ครับ เดี๋ยวต้องเอาออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรื้อกองใบไม้ตรงนี้ครับ ให้กระจายมาทางนี้ครับ ตามร่องนี้ครับ แล้วผมก็จะพยายามเดินเหยียบเดินย่ำทุกวันให้เขาละเอียดครับ ให้เขานุ่มครับ ความคิดผมคิดว่าอย่างนั้นครับ นี่ครับสภาพหลังจากที่ผมทำการเกลี่ยกองใบไม้ตรงนี้ครับ ก็ราบเป็นหน้ากองไปเลยครับตอนนี้ มองจากทางนี้ไปทางนู้นก็จะประมาณนี้ครับ ตอนแรกกองก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นกองสูงๆครับ ดูแล้วก็ไม่สบายหูสบายตาครับ ไม่สบายตาครับ หูไม่เกี่ยวครับ <laughs> นี่ครับ พอรื้อลงก็เห็นแปลงครับ เดี๋ยวผมก็กะว่าจะเอาเศษที่มันป่นๆครับ เอามากองเป็นแปลงตรงนี้ครับ ทับตรงแถวโคนต้นแคนี่ครับ ให้เต็มขึ้นมาครับ เดี๋ยวก็จะเอากระถางออกครับ กระถางที่อยู่ที่โคนต้นแคครับ ก็คงจะโล่งขึ้นครับตรงนี้ หลังจากที่ปล่อยให้รกมานานครับ เดี๋ยวกองเศษไม้เศษยาง เศษถุงปุ๋ยที่อยู่บริเวณนี้ก็จะ รื้อออกให้หมดครับ ให้โล่งๆครับ เดินเข้ามาจะได้ดูสวยๆครับ กองถัง กองตะข่ายเขียวพวกนี้ครับ ต้องหาที่เก็บเอาไปลกไว้ที่อื่นครับ ที่ไกลหูไกลตาครับ เริ่มได้เหงื่อแล้วครับ เหงื่อเริ่มออกตามใบหน้าตามตัวเต็มไปหมดแล้วครับ ตัวเริ่มจะอุ่นๆแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าก็ยังพอทนไหวครับ แดดก็ถึงจะแรง แต่ว่าผมก็มีใบไม้พุ่มไม้ข้างบนครับ บังให้ครับ ก็ลดความร้อนของแสงแดดลงได้บ้างครับ พอให้ทนได้ครับ ทำงานในสวนช่วงใกล้ๆเที่ยงครับ แดดตะวันอยู่ตรงหัวพอดีครับ ถ้าเกิดอยู่กลางแจ้งก็คงไม่ไหวครับ ก็คงเป็นฮีทสโตรกเป็นลมแดดไปแล้วครับ ป่านนี้ครับ ตรงนี้บริเวณนี้ ก็กะว่าทำไว้แค่นี้ก่อนครับวันนี้ เดี๋ยววันหลังวันหน้าครับ ค่อยมาทำใหม่ครับ ทำไว้แค่นี้ก็พอจะเห็นลู่ทางแล้วครับว่าเราจะไปต่อยังไงครับ ต่อไปผมก็จะขยันเดินเข้ามาเหยียบย่ำตรงนี้เรื่อยๆครับ เพื่อที่จะให้กิ่งไม้ใบไม้นุ่มแล้วก็แตกละเอียดครับ ก็จะเริ่มกรอบไปเรื่อยครับ ถ้าเกิดเราทำให้กองไม่หนามากครับ กองบางๆครับ โดนแสงแดดเต็มๆครับ ก็จะโดนแดดเผาจนกรอบครับ เวลาเรามาเหยียบย่ำเขาก็จะละเอียดง่ายครับ ความคิดผมคิดว่าอย่างนั้นครับ <laughs> แต่ว่าผมสังเกตดูว่าที่ผมกองไว้ ถ้ากองหนาๆก็จะไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปจัดการอะไรมากมาย ก็คือกองทิ้งไว้แบบนั้นครับ แต่ถ้าเรากองให้มันบางๆ เรียบๆแบบนี้ครับ แล้วเราเข้ามาย่ำบ่อยๆ มันก็จะผุเร็วครับ โดนแสงแดดเผาให้กรอบไปด้วยครับ ก็ช่วยเร่งการย่อยสลายได้เร็วครับ ไม่ใช่ย่อยแบบยุ่ยด้วยจุลินทรีย์ครับ ย่อยด้วยความร้อนแรงของแสงแดดทำให้กรอบครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ นี่ครับกิ่งไม้ พอกรอบแล้วก็มันก็จะหักง่ายครับ ดีกว่ากิ่งที่ยังสดๆอยู่ครับ ส่วนต้นแคนาที่อยู่ตรงนู้นที่ผมตัดไว้ตอนเช้าก็เอาไว้อย่างนั้นก่อนครับ เดี๋ยวแดดร่มลมตก แดดร่มลมตกก่อนครับ ค่อยเจอกันครับ เดี๋ยวจะไปเลื่อยตัดกิ่งเอามากองทำปุ๋ยครับ ของในสวนผม ผมก็จะทำเป็นปุ๋ยหมดนั่นแหละครับ <laughs> บ้าปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ